นิทานชาดกเรื่องชายจมูกแหว่งในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีทรงปาบพวกภิกษุได้บูชาต้นโพด้วยดอกบัวพออาศัยพระอานนทเทระผู้ฉลาดในการกล่าวถ้อยคำได้ตัดอดีตนิทานมาสาธกว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว เกิดเป็นลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองพาราณสีมีเพื่อนที่เป็นลูกชายเศรษฐีด้วยกันอีกสองคนในสมัยนั้นมีชายจมูกแหว่งคนหนึ่งทำหน้าที่ดูแลสะดอกบัวอยู่ชานเมืองพาราณสีวันหนึ่งในเมืองพาราณสีมีมหหรสศพลูกชายเศรษฐีทั้งสามคนได้พากันไปที่สะดอกบัวเพื่อขอดอกบัวประดับกายไปเที่ยวงานมหรสพนั้น พอไปถึงสะดอกบัวแล้วลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่งได้พูดขอดอกบัวกับชายจมูกแหวงว่าค่ะพี่ชายผมและหนวดที่ตัดแล้วยังงอกขึ้นได้ขอให้จมูกของท่านงอกขึ้นเช่นกันผมขอดอกบัวด้วยครับชายจมูกแหวงโกรธไม่ชอบใจจึงไม่ให้ดอกบัวแก่เขาต่อจากนั้นลูกชายเศรษฐีคนที่สองได้พูดขอดอกบัวว่าค่ะ พี่ชายเข้าที่หวานในนายังงอกขึ้นได้ขอให้จมูกท่านงอกได้เช่นกันผมขอดอกบัวด้วยครับชายจมูกแหว่งก็ยังโกรธอีกไม่ให้ดอกบัวแก่เขาพระโพธิสัตว์จึงพูดขอดอกบัวเป็นคนที่สามว่าพี่ชายคนทั้งสองพูดกับท่านเกินความเป็นจริงถึงยังไงจมูกของท่านก็ไม่มีวันงอกขึ้นมาได้อีกผมขอดอกบัวด้วยครับ ชายจมูกแหว่งพอใจจึงพูดว่าสองคนนั้นพูดมุสาท่านจึงพูดความจริงเราให้ดอกบัวแก่ท่านว่าแล้วก็ยกดอกบัวให้พระโพธิสัตว์ไปกใหญ่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพูดอะไรให้เกินความเป็นจริงจะเสียใจภายหลังโดยไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย